I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับผม ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล บ้านใครที่ปลูกมะนาวแล้วนะครับผมยังไม่ติดดอกไม่ออกผล ลองทำวิธีนี้ได้เลย เพราะว่าบ้านพ่อเพลินทำแล้วเห็นผลจริงๆครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมา บำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไว น้ำเยอะ ติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยครับ นั่นก็คือยาพารานั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยาพาราเนี่ยครับ ในการ ทำให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับยาพาราหนึ่งเม็ด ให้เราใส่ลงไปเลยนะครับ หรือว่าจะทุบให้แตกละเอียดก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะใส่นี่ไปด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หนึ่งฝาครับ อย่างนึงก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ของต้นมะนาวครับใส่ลงไปครับหนึ่งช้อนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ นั่นก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองครับเราอย่าเอาไปทิ้งนะครับน้ำซาวข้าวเดี๋ยวเราจะใช้นี่แหละครับ ในการบำรุง ให้ต้นมะนาวของเรา ลงไปนะครับหนึ่งแก้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงให้ มะนาวของเรา ลูกใหญ่ โตไวติดดอกออกผล ดกเต็มต้นครับเสร็จแล้วให้เราใส่ในเครื่องฉีดพ่นนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นนะครับตามกิ่งตามก้านของ ต้นมะนาวนะครับ จะช่วยบำรุงใบ เร่งการเจริญเติบโตของดอกอย่างครับคุณผู้ชมครับให้ลูกมะนาวของเราลูกใหญ่โตไว ดกเต็มต้นเลยครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าอีกทีครับ เขย่าแบบนี้ครับ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นต้นมะนาวตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราฉีดพ่นไปเลยครับตามกิ่งตามก้านของมะนาวนี่นะครับ จะทำให้ต้นมะนาวของเราเนี่ยครับ ติดดอกออกผลมาใหม่นะครับ และก็อีกอย่างนึงก็คือนี่ครับบำรุงด้วยนะครับบำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไวแบบนี้นะครับ รับรองครับคุณผู้ชมครับดกเต็มต้นแน่นอนครับทำสูตรนี้ได้เลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับในการบำรุงให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และก็อย่างก็คือเก็บกิน ไม่หวาดไม่ไหวจริงๆครับนี่ครับ ทำตามพ่อเพลินนี่แหละครับง่ายที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ